ชัดเจนนะครับอันนี้ เป็นอัดสังกับอารุยหะ อาถาครั้งนั้นเอกทิวสังในวันหนึ่งราชาอันว่าพระราชา อัสมารุยหะแยกศัพท์นะครับเป็นอะไรเป็นอัดสังกับอารุยหะ อารุยหะเสด็จขึ้นแล้ว อัดสังสู่ช้างสุปัตตังชื่อว่า สุปัตตานะครับเสร็จแล้วเนี่ยศัพท์นี้ขอบคุณครับศัพท์เนี่ยอามัจจาสาสะปริ วุโต เมื่อวานนี้เจอศัพท์นี้ทีหนึ่งแต่อาจจะมันคนละศัพท์กัน แต่เวลาแปลนั้นแปลแบบเดียวกันนะครับ คือศัพท์ที่เจอเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานนี้จะเป็นสัพพาลังการปฏิมันดิโต ส่วนศัพท์นี้เนี่ยอามัจจาสาสะปริวุโต หนังสือแปลว่าอะไรครับ แปลว่า ผู้อันเห็นไหมครับตรงนี้เขาจะแปลว่าผู้เลย เขาไม่แปลว่าทรงมีนะ เขาแปลว่าผู้เพราะฉะนั้นในศัพท์พิเศษนะทุกศัพท์เนี่ยก็ให้แปลว่าผู้ นะ และคำว่าปริวุโตนะครับคำนี้ คำว่าปริวุโต ผู้อันพันแห่งอมาตย์เจอที่ไหนก็แปลแบบนี้แหละครับ มันจะมีตัวที่แปลว่าอันตัวหนึ่งอันตัวนั้นเรียกว่าอนวหิตกตาเพราะว่าปริวุโตตัวนี้มันเป็นกรรมครับ ผู้อัน พออันเสร็จแล้วเนี่ยมาหาพันเลยครับพันแล้วก็แห่งอมาตย์ ปริวุโตแวดล้อมแล้ว ผู้อันพันแห่งอมาตย์แวดล้อมแล้วครับผู้อันพันแห่งอมาตย์แวดล้อมแล้วคัดฉันโต ไปอยู่อุยานัง สู่ อุทยานสู่สวนได้หมดนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นประโยคยากนะอันนี้ถือว่ายาก นี่ ถือว่าเป็นประโยคยากเพราะว่า หลังจากกิริยาในระหว่างที่ คัดฉันโต คัดฉันโตตัวนี้แล้ว ก็มาที่ทิสวา
โตไปแล้ว
มาที่ทิศวาเนี่ยครับมันไกล รัศมีมันไกลกันทิศวา ทำไมมันถึงออกมาไกลอย่างนี้เพราะว่า ทิศวานี่เห็นแล้วเห็นใครครับ เห็นวานิชเกซึ่งพ่อค้า ปกติเห็นแล้วซึ่งพ่อค้าเราจะแปลจบเท่านี้ แต่หลังจากซึ่งพ่อค้าแล้วเขาเรียกว่ามี วิเศษณะครับ มันมีวิเศษณะกีลันตะรูเปปัญจสตมัตเต นครังปวิสันเต ไอตัวนี้มันเป็นวิเศษณะ เพราะฉะนั้นที่มันเป็นวิเศษณะของนาม กฎของวิเศษณะคืออะไร คืออะไรครับ กฎของวิเศษณะคืออะไร หนึ่งละแปลว่าผู้อันนี้ใช้ได้นะ แต่ว่าไอตัวศัพท์บาลีที่เราจะต้องรู้ก็คือมี ลิงวจนะวิภัตติเป็นยังไง เหมือนกับคำนาม นะนี่กฎของ ศัพท์วิเศษณะมันเป็นอย่างนี้นะครับ ไอ้ที่แปลว่าผู้ก็แปลว่าผู้ไป มันเป็นวิเศษณะอยู่แล้วแต่ว่าโดยรูปศัพท์ของมันเนี่ย วานิชเกเป็นปุงลิงเพราะหัวจนะทุติยาวิภัตติเพราะหัวจนะ ฉะนั้นศัพท์วิเศษณะมันก็ต้องเป็นทุติยาพหุวจนะทุติยาพหุวจนะทุติยาพหุวจนะ แต่มันไม่ได้แปลว่าผู้หมดทุกตัวมันมีบางตัวครับ ที่สวาเห็นแล้ว วานิชเกซึ่งพ่อค้าทั้งหลายปัญจสตมัตเต ปัญจะแปลว่าอะไรครับ ห้าสตะแปลว่าอะไร สตะ
700
เจ็ดนั้นสัตตะ
อ๋อ
อันนี้สตะไม่ใช่สัตตะ ไม่สังเกตสังกากันเลย มีเนี่ย105มัตตะ เป็นประมาณแล้วก็กิลันตะรูเป รูเปว่าอะไร มีรูป
ผู้มีลูกลำบาก
กิลันตะเนี่ยคือลำบากแล้วเสร็จแล้วปวิสันเตแปลว่าอะไร ก็เหมือนปาวิสีเนี่ยตัวนี้อันตะปัจจัยเข้าไปอยู่นะต้องอยู่ด้วยนะเพราะอันตะปัจจัย เข้าไปอยู่ณครังสู่พระนคร เสร็จแล้ว พอเข้าไปแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นวัตวาก็ได้จะเป็นจินเตตวาก็ได้ก็แล้วแต่ จะแปล จะเปิดนะ หลังอิติเนี่ยหลังคนโสดเนี่ยโสดสามี จะเอาอะไรก็ได้ครับเอาวัตวาก็ได้ วัตวาก็ได้จินเตตวาก็ได้นะครับไม่ผิดนะฮะตรงนี้ใช้ได้ขอให้เปิดขอให้ขึ้นมาเปิด ก็วัตวาเนี่ยง่ายวัตวาตรัสแล้วอิติว่า แต่ในเอกสารผมขึ้นจินเตตวานะเอาจินเตตวาตามหน่อย เดี๋ยวจะเถียงกันอีกอันนี้จินเตตวาอันนั้นขึ้นวัตวาเดี๋ยวมานั่งเถียงกันดิ
กินแต่ละ
จินเตตวาคิดแล้วอิติว่ามาดูในเลขในนะครับในเลขในตัวที่หนึ่งตัวที่สองจบประโยคนะ ตรงนี้จบประโยคนั่นแสดงว่าประโยคนี้เนี่ย มีแค่สองตัว อะไรเป็นประธานและอะไรเป็นกิริยาคุมภาคในสองตัวนี้
มายัง กิริยาคุณบ้าสามัง
นะ อีเมขึ้นวานิชกาวานิชกาเป็นประธานครับ ประโยคนี้มีกิริยาคุมภาคไหม
ไม่มี
ไม่มีถ้าไม่มีกิริยาคุมภาค เราก็ต้องใช้คำว่า ย่อมเป็น ย่อมเป็นมาคุมภาคนะครับ และถามว่า ย่อมเป็นตัวนี้มีอยู่สองคำคือ หาโอโห ติแล้วก็หาโอนโหนติถามว่าตัวไหน เพราะว่า
เป็นพหุวจนะ
อะไรเป็นพหุวจนะ นะครับนี่ครับต้องขึ้นโหนติมา อีเมขึ้นอะไรมาอีเม
อีเมขึ้นมัง
อีเมขึ้นอีมังโอ้โห อีเมขึ้นอีมัง
วานิชกา เฮ้ยวานิชกา
ก็แปลยังไงให้มันได้อันว่านะครับอันว่าพ่อค้าทั้งหลายเหล่านี้ อาทานะกีอลันตาเป็นผู้ อะไรลำบากแล้วในหนทาง ไกล ประโยคต่อไปจบประโยคโหนติย่อมเป็น ประโยคต่อไปมีประธานไหมครับ คือ มีประธานไหมคือ อาหังนาดูจาก โสดสามินะ อาหารอันว่า เราโสดสามิมาจากสุธาตุในความฟัง จาก ฟัง สันศาสนังซึ่งข่าวสารวัตกางอัน
เจริญ
เจริญอันดีได้หมดอ่ะเอกังอย่างหนึ่งสันติกาจากสำนักอิเมสัง วานิชกานังของพ่อค้าทั้งหลายเหล่านี้อัฏฐา แน่แท้อิติดังนี้ นะลงอิติแล้วมีเตปโกสาเปตวาปโกสาเปตวานี่มันมี นาเป นาเปแปลว่า ยังแล้วก็ให้ ซึ่งตรงนี้เนี่ย สิ่งที่เราเรียนรู้ยังตัวหลักๆก็คือ ปุคลังครับนั้นก็ขึ้นปุคลังมา ปุคลังยังบุคคลปโกสาเปตวาให้ร้องเรียกแล้ว เตเรียกใครครับโยกอะไรมา
วานิกาเอวะวานิเก วานิเก
วานิชะเกไม่ใช่วานิเก วานิชะเก เสร็จแล้ว ปุจิตวาถามแล้ว
เดว่า
อิติวา ตุมเหอาคัจฉตานะตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายอาคัจฉตาย่อมมากุโต กุโตแต่ที่ไหนกุโตฐานะโต นะกุโตฐานะโตแต่ที่ไหนอิติดังนี้ เสร็จแล้วเป็นประโยคสนทนากันนะครับวานิชการว่าพ่อค้าทั้งหลาย อาหังสู่กราบทูลแล้วอิติว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ ประโยคนี้ยาวนะครับเนี่ยเมืองสาวัตถีลีลามากเลย นะครังกันว่าเมืองสาวัตถีนามะชื่อว่าสาวัตถี วีสติโยชนะสตมัทเกมัทเกเนี่ยแปลว่าอะไรครับ ในที่สุดแล้วก็สตะ แห่ง
ไหม อ๋อ
ในที่สุดในที่สุดแห่งอะไรสตะ แห่งร้อยวีสติโยชนะแห่งโยชน์ที่10อิโต
โตนะ โต
นะคระโตนะนะคะระโตจากพระนครนี้อัตถิมีโย มายังอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายอาคัจฉามะย่อมมาตะโต ตะโต
สารโต
ตะโตแต่พระนครนั้นสาวัตถีนครโตจากเมืองชื่อว่าสาวัตถีนั่นนะเอาตามเอกสารที่แจกให้สาวัตถีนครโต
มายัง
อีกสักสองแถวนะ
1 2แย่แล้วแย่
ราชาอันว่าพระราชานะครับขึ้นมาอิติดังนี้และราชาอันว่าพระราชาเสร็จแล้ว อาหาตรัสแล้วอิติว่าปณะก็ศาสนังอันว่าข่าวสาร กินจิอะไรอะไรเทเสในไหนครับ
เทเส ในประเทศ
เทเสในประเทศอัตถิ
มี
มีอยู่ ต่อไปวานิชกาอิติดังนี้วานิชการว่าพ่อค้าทั้งหลาย อาหังสุกราบทูลแล้วอิติว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ กินจิหรืออันยังก็ได้เอาตัวใดตัวหนึ่งขึ้นก่อนก็ได้นะครับ กินจิศาสนางันว่าข่าวสาร กินจิศาสนางันว่าข่าวสารอะไรอะไรอันอย่างอื่นนัตถิ ย่อมไม่มีปณะแต่ว่าสัมมาสัมพุทโธอันว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปโนเสด็จอุบัติแล้ว ก็แปลถึงนี้เช้านี้ก็ให้เดี๋ยวให้นั่งแปลไป ก็น่าจะไม่เยอะจนเกินไปน่าจะพอแปลได้นะครับ